สาวญี่ปุ่นมาไทยครั้งแรก อึ้งหนักมากเจอสิ่งนี้ที่ตลาด ถูกจนคิดว่าไม่ใช่ของแท้ ยูทูบเบอร์สาวชาวญี่ปุ่น ผู้รักการเดินทางท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เธอคนนี้มีสไตล์การเล่าเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้ช่องของเธอเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และในวันนี้เธอได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว ส่วนเธอจะไปทำอะไร ไปสัมผัสประสบการณ์แบบไหน เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YouTube Premium ของแท้ราคาถูก เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท แพ็กเกจรายเดือนแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น ต่ออายุเมลเดิมได้ พร้อมระบบแจ้งเตือนต่ออายุอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย พิเศษ โปรโมชั่น สอง ปีเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และยังมีบริการแอปสตรีมมิ่งอื่น ๆ อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Prime Video Canva ChatGPT และอีกมากมายให้คุณเลือก การันตีคุณภาพ ฐานลูกค้าแน่นกว่า เจ็ดหมื่น คน สนใจสั่งซื้อหรือสอบถาม แอดไลน์เลยที่ แอท แบร์รี่ โฟร์ เค หรือง่ายกว่านั้น คลิกที่ลิงก์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Comment to Thai เพื่อได้รับการดูแลเป็นพิเศษครับ เริ่มต้นการเดินทางของเธอคนนี้ที่มีชื่อว่าฮารุกะนะครับ ตอนนี้เธอพาเรามาอยู่ในย่านย่านหนึ่งของกรุงเทพมหานคร โดยสถานที่ที่เธอปักหมุดก็คือ ตลาดนัดรถไฟอันโด่งดังนั่นเอง เธอบอกเล่าให้ฟังว่าที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แต่จุดเด่นคือสินค้าที่ขายกลับมีราคาท้องถิ่น นั่นหมายความว่าเธอมั่นใจได้เลยว่าจะสามารถหาของกินของใช้ในราคาที่สบายกระเป๋าได้ แถมยังมีร้านค้าเรียงรายมากกว่า หนึ่งพัน ร้านค้าเลยทีเดียว ส่วนโซนที่น่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับตลาดแห่งนี้ก็คือโซนขายของวินเทจนั่นเอง ใครที่ชื่นชอบเสื้อผ้าวินเทจสไตล์เก๋ๆบอกเลยว่าต้องใจละลายแน่นอน เพราะมีของให้เลือกเยอะมากๆ ถึงขนาดที่ว่าบางคนยอมบินตรงมาจากญี่ปุ่น เพื่อมาตามหาของวินเทจที่นี่โดยเฉพาะเลยนะ และตอนนี้ดูจากสีหน้าของฮารุกะแล้ว เธอคงรู้สึกตื่นเต้นสุดๆ กับการที่จะได้เดินสำรวจตลาดแห่งนี้ และแล้วเธอก็พร้อมที่จะก้าวเท้าเข้าไปภายในตลาดแล้ว เมื่อก้าวเข้ามาด้านใน เธอก็เริ่มเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนสายตาไปสะดุดเข้ากับร้านเล็กๆ ร้านหนึ่ง เธอมองเข้าไปด้านในร้าน พบว่ามีทั้งเสื้อยืดน่ารัก น่ารัก และรองเท้าจากแบรนด์ดังต่างๆ มากมาย แต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจคือ ราคาที่ถูกมากๆ เธอมองว่าสินค้าพวกนี้น่าจะเป็นของปลอม เพราะมีราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อย เยน หรือประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากราคาจริงลิบลับเลยนะครับ และก็เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่า ในบางตลาดหรือแหล่งช้อปปิ้งในประเทศไทย มีการจำหน่ายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์อย่างเปิดเผยทำให้เข้าถึงได้ง่ายและสะดวกก็จริง แต่ทางที่ดีไม่ควรซื้อสินค้าเหล่านี้กลับประเทศ เพราะหากเธอซื้อสินค้าปลอมกลับไป อาจถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดที่สนามบินได้ ซึ่งการนำเข้าสินค้าปลอม ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ และมีข้อกฎหมายที่เข้มงวดสำหรับการนำเข้าสินค้าแบรนด์ดังที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด อาจทำให้ถูกยึดสินค้า หรือได้รับโทษทางกฎหมายได้เลยทีเดียว หลังจากผ่านจุดนั้นมา เธอก็เดินหน้าสำรวจตลาดต่อด้วยความตื่นเต้นและสนุกสนาน โดยเฉพาะกับโซนเสื้อผ้าสไตล์วินเทจที่เธอถูกใจเป็นพิเศษ เพราะนอกจากจะมีให้เลือกเยอะแล้ว ราคาก็ยังไม่แพงอย่างที่คิดอีกด้วย และระหว่างทางเธอยังเจอเสื้อที่ปักชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นไว้บนตัวเสื้อด้วยนะครับ เธอบอกว่านี่คือเสื้อของโรงเรียนญี่ปุ่นที่เด็กๆใส่กันนั่นเอง และที่พีคกว่านั้นคือ ทางร้านขายเพียงแค่ สิบ บาท หรือประมาณ สี่สิบ เยนเท่านั้นทำเอาเธอรู้สึกประทับใจที่สุดกับการได้มาสำรวจตลาดแห่งนี้เลย เดินลึกเข้ามาอีกหน่อย ตอนนี้เธอเข้าสู่โซนสวรรค์ของนักชิมแล้วครับ เป็นโซนที่มีพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารนานาชนิด เธอเห็นของกินมากมายที่ดูแปลกตาสำหรับเธอ แถมยังมีอาหารที่ดูท้าทายอย่างแมลงทอดวางขายด้วยนะ แน่นอนว่าเธอไม่กล้าลองเมนูนี้หรอกครับ แต่เธอก็เลือกที่จะลองเมนูที่คุ้นเคยกว่า นั่นก็คือบาร์บีคิวไก่นั่นเอง ไม้ละ ยี่สิบ บาท หรือประมาณ แปดสิบ เยน ได้มาแล้วก็ลองชิมดู เมื่อได้ลิ้มลองคำแรก เธอบอกว่ามันอร่อยมากๆ เนื้อไก่นุ่มและมีรสชาติกลมกล่อมกำลังดี ส่วนซอสที่ราดมาก็ไม่เผ็ดจนเกินไป เป็นรสชาติบาร์บีคิวที่ลงตัวมากๆ แถมยังมีหอมหัวใหญ่แถมมาด้วย ทำให้เธอรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆ ที่ได้ลองเมนูนี้ แต่ทว่าพอเธอกินไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะเจอกับความเผ็ดที่ซ่อนอยู่ บาร์บีคิวที่กินนั้นเผ็ดกว่าที่เธอคิดไว้เยอะเลย ถึงขนาดที่ว่าเธอต้องรีบหาน้ำดื่มกันเลยทีเดียว เธอเดินโซเซหาเครื่องดื่มไปเรื่อยๆ จนมาถึงร้านน้ำปั่นร้านหนึ่ง ด้วยความเผ็ดที่แล่นเข้าปาก เธอรีบสั่งน้ำกับแม่ค้าทันที และก็ได้น้ำแตงโมปั่นเย็นๆ มาดับความร้อน เพื่อที่จะคลายความเผ็ดร้อนจากอาหารที่เพิ่งกินเข้าไป เมื่อเธอดื่มน้ำแตงโมปั่นคำแรก เธอบอกว่ามันหวานและสดชื่นมากๆ สดชื่นอย่างที่เธอคาดไว้เป๊ะๆทำให้เธอรู้สึกหายเผ็ดทันทีที่ได้ดื่ม และดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้ว ความเผ็ดคลายลงแล้ว เธอก็พร้อมที่จะเดินสำรวจต่อ เธอได้เดินไปเรื่อยๆ แล้วสายตาเธอก็สังเกตเห็นร้านร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านขายผัดกระเพราจานยักษ์ เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ที่ได้เจอร้านกระเพราจานใหญ่ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักแห่งนี้ เพราะเธอเคยเห็นในโซเชียลว่าประเทศไทยมีร้านข้าวผัดกระเพราจานใหญ่มาก ๆ ในราคาเพียง สองร้อย บาท หรือประมาณ แปดร้อย เยนเท่านั้น ซึ่งโด่งดังมาก ๆ บนโลกอินเทอร์เน็ต แต่ถึงจะเห็นแล้ว เธอก็ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อในตอนนี้ ตอนนี้เธอยังคงวนเวียนอยู่ในตลาดนี่แหละครับ เธอเดินผ่านของกินมากมาย ทั้งขนมหวาน ข้าวเหนียวมะม่วง ไปจนถึงซูชิ แต่ณเวลานี้เธอตั้งใจที่จะหาของกินสำหรับมื้อค่ำของคืนนี้โดยเฉพาะ เธอเดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปเจอกับร้านขายกับข้าวร้านหนึ่ง ซึ่งร้านนี้ก็มีผัดกระเพราด้วย เธอบอกว่ากระเพราร้านนี้น่ากินมากๆ และในที่สุดเธอก็ได้ซื้อกระเพราจากร้านนี้มากิน พร้อมกับซื้อไก่ทอดจากอีกร้านหนึ่งมาเพิ่มเติมด้วย หลังจากที่เธอเดินสำรวจตลาดและได้ของกินมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เธอได้หาที่นั่งใกล้ๆแถวนั้น เพื่อได้จัดการกับของอร่อยที่เธอซื้อมา และตอนนี้เธอก็พร้อมที่จะเริ่มมื้ออาหารแล้ว เธอหยิบช้อนพลาสติกที่แม่ค้าแถมมาให้ ตักลงไปในถ้วยกระเพราไก่ที่เธอเพิ่งซื้อมา และชิมคำแรก เธอบอกว่าข้าวกระเพราไก่ที่สั่งมานั้น ถึงแม้แม่ค้าจะสับเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้กินง่ายขึ้น แต่รสชาติคือดีมากๆ อร่อยสุดๆไปเลย และที่สำคัญแม่ค้ายังให้ข้าวมาเยอะมากๆอีกด้วย เมื่อลองคำนวณเป็นเงินเยนแล้ว ในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ เยน หรือประมาณ สามสิบ บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆ ส่วนไก่ทอดที่เธอซื้อมา เมื่อได้ลองชิมแล้ว เธอบอกว่าก็โอเคอยู่นะครับ ถึงแม้รสชาติจะออกไปทางจืดไปหน่อย แต่เธอบอกว่านี่ก็คือไก่ทอดธรรมดาธรรมดา นั่นแหละ มันมีรสชาติที่ไม่แตกต่างจากไก่ทอดที่เธอกินที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่ ส่วนเนื้อไก่เองถึงจะมีการปรุงมาบ้างแล้ว รสชาติอาจจะจืดไปหน่อยสำหรับเธอ แต่โดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าเธอจะประทับใจในรสชาติกระเพราของไทยมากกว่า เธอกินจนหมดเกลี้ยงเลย หลังจากที่ได้เติมพลังกับมื้ออาหารที่แสนอร่อยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เธอก็กลับมาเดินสำรวจตลาดต่อ เธอบอกว่าเพิ่งจะเดินสำรวจตลาดไปได้แค่ประมาณครึ่งเดียวของทั้งหมดเท่านั้น แต่ก็เจออาหารที่หลากหลายเต็มไปหมดแล้ว นอกจากอาหารไทยแล้ว ยังมีทั้งอาหารจีน อาหารเกาหลี แถมยังมีอาหารญี่ปุ่นให้เห็นอีกด้วย และที่สำคัญคือทุกอย่างล้วนมีราคาไม่แพง ทำให้เธอสามารถลองชิมอาหารได้หลายประเทศในราคาที่ถูกมากๆ เธอบอกว่าเธอใช้เงินไปแค่ประมาณ ห้าร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอรู้สึกหลงใหลในประเทศไทยมากขึ้น และรู้สึกพึงพอใจกับความคุ้มค่าและความหลากหลายของอาหารในตลาดแห่งนี้อย่างมาก แม้จะมีอาหารบางอย่างที่ไม่ถูกปากบ้าง แต่โดยรวมแล้ว เธอก็ยังพอใจสุดๆ หลังจากนั้นเธอก็เดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ จนมาหยุดที่ร้านร้านหนึ่ง นั่นก็คือร้านทำเล็บนั่นเอง เธอบอกว่าร้านนี้น่าสนใจมากๆ และเธอตั้งใจที่จะลองใช้บริการทำเล็บกับทางร้านนี้ดู เธอเดินเข้าไปในร้านและนั่งลง ก่อนที่ทางร้านจะเริ่มทำเล็บให้เธอ ซึ่งเธอก็สอบถามราคามาด้วย เธอบอกว่าราคาเริ่มต้นทำเล็บของทางร้านนี้อยู่ที่ แปดร้อย เยน หรือประมาณ สองร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าถูกมากๆ และเธอก็ได้เลือกทำเล็บสีเงินแวววาว โดยใช้เวลาในการทำเล็บไปประมาณ สี่สิบ นาที
และหลังจากที่เธอทำเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เธอรู้สึกคุ้มค่ามากๆ เล็บที่ออกมาดูสวยงามสุดๆ ถึงแม้จะมีบางจุดที่สีอาจจะยังไม่ชิดโคนเล็บเท่าที่เธอต้องการบ้าง แต่โดยรวมแล้วเธอยังพอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมามากๆเลยครับ ต่อมาหลังจากที่ทำเล็บเสร็จแล้ว เธอก็กลับมาเดินสำรวจตลาดต่อไปอีกนิดหน่อย เธอยังเจอสินค้ามากมายหลายอย่างที่ราคาถูกและดูดี และในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเลือกซื้อเสื้อผ้ากลับไปสองชิ้น นั่นก็คือกางเกงขายาวผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มีกระเป๋าข้าง และตกแต่งด้วยโบเล็กๆ น่ารักน่ารัก และอีกชิ้นคือเสื้อผ้าฝ้ายอีกตัวที่ดูสวยงาม แถมเสื้อตัวนี้ยังสามารถผูกด้านหลังได้อีกด้วย เธอบอกว่าชุดนี้ราคาเดิมอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่เธอลองต่อรองกับทางร้านดู ซึ่งแม่ค้าใจดีลดราคาให้อีก ห้าสิบ บาท และเธอก็ยังประทับใจมากๆ ที่แม่ค้าพูดคุยกับเธออย่างเป็นกันเอง แถมยังลดราคาให้ด้วย และสินค้าเองก็ดูดีมีคุณภาพ โดยเฉพาะผ้าฝ้ายที่หนาและนุ่มไม่บางจนเกินไป ไม่นานนัก เธอก็เริ่มสังเกตเห็นว่าคนในตลาดเริ่มน้อยลงแล้ว เพราะตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้ว ทุกคนเริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านกัน ทำให้บรรยากาศโดยรวมดูผ่อนคลายลงเล็กน้อย โดยเฉพาะในโซนของร้านอาหาร เธอบอกว่าตอนแรกคนเยอะและแน่นมากๆ จนรู้สึกอึดอัดเลย แต่ตอนนี้คนเริ่มบางลงแล้ว และเธอก็ตัดสินใจว่าจะเดินสำรวจตลาดต่ออีกนิดหน่อย ก่อนที่จะเดินทางกลับ หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินชมสินค้าไปเรื่อยๆ และยังคงเจอสินค้าอีกมากมาย ที่ดูน่ารักและแปลกตา จนทำให้เธอต้องหยุดดูหลายๆ ร้านในตลาดแห่งนี้ และเธอยังบอกอีกว่า ใครที่มาเที่ยวประเทศไทย ที่นี่เป็นจุดที่เหมาะสมมากๆสำหรับการมาเที่ยวกรุงเทพเลยครับ ถ้าหากใครที่มีโอกาสมา แนะนำให้ลองแวะมาที่นี่ดูนะ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องเดินทางกลับแล้ว เธอยืนอยู่บริเวณหน้าทางเข้าตลาด โดยเธอบอกว่าเธอตั้งใจจะนั่งมอเตอร์ไซค์วิน
กลับไปที่โรงแรมที่พัก
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที เหตุผลก็คือ เธออยากสัมผัสกับลมเย็นๆยามค่ำคืน ขณะนั่งมอเตอร์ไซค์ เธอมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่มีความสนุกและน่าตื่นเต้น สุดท้ายแล้ว เธอแนะนำว่าหากใครอยากมาตลาดนี้และลองเดินทางแบบเธอ ก็อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกกันด้วย เพื่อความปลอดภัย และไม่นานนัก วิดีโอของเธอก็จะจบลงแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ประเทศไทยเรานี้มีที่เที่ยวหลากหลายมากๆ จนเลือกไปไม่ถูกเลยจริงๆ แถมยังเป็นจุดสนใจที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเที่ยวกันเยอะอีกด้วย หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ